บริษัทที่ออกโปรแกรมทัวร์นะครับพอออกออกโปรแกรมทัวร์เสร็จปุ๊บก็จะส่งให้กับทางเอเย่นต์ต่างๆนะฮะเอเย่นต์ก็ทำการขายพอขายเสร็จนะครับก็จะส่งรายชื่อมาให้กับเวสโกนะฮะเวสโกก็จะส่งต่อให้กับทางแลนด์ที่เวียดนามอีกทีหนึ่งจากนั้นทางแลนด์นะครับก็ทำการจอง
แสบตาลูกแสบตา
นี่นะครับ อันนี้เป็น มังกรพ่นน้ำ ตรงนี้จะเป็นสะพานมังกร นะครับ
ทำไมผมจะเรียกมันเป็นที่อินเดียแต่เห็นหนาวมันสวยเกินผมไม่ไหว
อ่า ต่อไปเราก็จะไปดูสะพานแห่งความรักนะครับ ดูน้องโฟโต้นะครับ น้องโฟโต้มาเที่ยวเวียดนามนะครับ โอ้พี่เฟสก็มา พี่ฟิลก็มานะครับเนี่ยมาดูทุกคน เช้าแล้วครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่สองของ การท่องเที่ยวเวียดนามของเรานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน รถบัสนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปยัง พี่มัคคุเทศก์สุดหล่อใจดีของเรานะครับกำลังเดินแจกหมวกให้นะครับ คนละใบ อ่าขอบคุณครับ ครับ เราได้หมวกแล้วครับ เดี๋ยวเราไปหาปืนอาก้าอีกกระบอก <laughs> เอาของพี่เฟสดิ อ่านี่น้องเฟรสนะครับพี่โฟใส่ได้ไหมพี่โฟอ่ะพี่โฟใส่ไม่ได้เลยแม่ก็ใส่ไม่ได้
อ่าวันเช้าวันเช้าตัวของทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราก็จะเห็นว่าทางซ้ายมือก็เป็นครับผมเราก็จะเห็นว่าที่บรรยากาศยามเช้าที่สวยงามของเมืองดานังนะครับถนนหนทางนะครับสะอาดแล้วถือว่าตอนนี้ถือว่า อากาศที่เมืองดานังตอนรับเราก็ค่อนข้างจะดีนะครับผมก็เริ่มจะมีแสง
เออทัวร์คนไทยทั้งนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นทัวร์คนไทยนะครับเช้านี้นะฮะ อ่า นะครับก็จะแซงกันไปเรื่อยๆ
Hai lên, hai lên, hai lên. Tới qua, tới qua, tới giờ đây qua qua. Họ bốn người đi nè, chứ còn ba mấy ông.
ดีนะไม่ได้แข่งบอลกันนะช่วงเนี้ย <laughs> โอ้ไม่หมด ไม่ไหว <laughs> ไม่โชว์